มาบ่ท่านเพิ่นเด้อครับโคมนี่นะครับขายไปเรียบร้อยห้าหมื่นลูกเทิกย่างดีสูงร้อยสามสิบแปดลูกสองโตเบื้องหน้าตาตาแข็งเกือบเรียบนี่นี่แหละครับโคมนี่แหละ
ความฟ้อง
เข้าแถวแม่เข้าแถวแม่เด็กน้อยมาเข้าแถวก่อนครับให้เด็กน้อยเตรียมตัวเข้าแถวนะครับของป๋าเจ๊กเข้ามาแล้ว
วันนี้มีห้าตัวแล้วพี่น้องเด้อ
มือนี้เบาๆห้าตัว
มีกินตลาดกาฬสินธุ์นี่ตัวหนึ่ง
ตัวตัวไหนพ่อ
ตัวนี้หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ตัวนี้ก็หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า
ตัวนี้สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นหกพันห้า
ตัวนั้นหมื่นหกพันห้าอ๋อตัวนั้นหมื่นหนึ่งได้อยู่บ่
ผมโมโหครับ
ต่อก่อน
ผมผมครับเอาในมือผม
นี่ครับของป๋านี่มีห้าตัวลวดมือนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าจินตลาตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
นี่กินตลาดนี่สองหมื่นสอง
ห่วยตัวอยู่กลางตัวนี้บ่สองหมื่น
สองหมื่นสองพันห้า
สองหมื่นสองพันห้าร้อยตัวแม่ตัวเดียว
ตัวแม่ตัวเดียว
นอกนั้นผู้ล้วนครับใครถามหานะครับควายสาวหน่อยควายผู้หน่อยนะครับของป๋าเจกสูงตัวละเมตรสิบห้านะบ่เกินนี่นะครับผมเบอร์โทรไปก่อนป๋า
ครับศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง
ส่งได้ร้อยกิโล
ป๋าเจ๊กเจริญยนต์เนี่ย <laughs> ส่งให้ร้อยโล
ร้อยโลเลยอยู่แต่ว่าราคาราคาส่งต่างหาก
นี่ครับที่เด็ดเลย นะครับโทรมาเอาปรึกษาเบิ้งนี่ครับรุ่นรุ่นครับรุ่นเด็กหน่อยนี่ครับหน้าตาขาแข้งเกือบเรียบ
ผมเอาครับ ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายคนมันเนี่ย
นี่เทิกหน่อยรูปรอ
คนคนถ่ายไป
ครับเบิ้งลำโต
ถ่ายไปเลยคน
ลำโตดีเบิ้งท้ายให้บานี่ยืดยาวๆเลยแต่ละเธอแต่ละโตนี่ครับสายเถิกตัวแม่ตัวเดียวจินตลากาฬสินธุ์ตัวนี้ตัวแม่จับปุ๊บเงื่องหางปับไปนี่นั่นเห็นบ่เชื่องดี <laughs> นี่ครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับตัวนี้นี่ครับจินตลากาฬสินธุ์นอกนี้ตัวเถิกล้วน
นี่บักหกหาหมื่นหกพันหา
นี่ครับ แมนครับตัวนี้ตัวแม่ตัวเดียวงามดีอยู่เป็นตาเลี่ยงนะครับตัวนี้ก็ได้อ้าวเผื่อมีผู้มักสนใจก็โทรมาตามเบอร์แล้วครับพี่น้อง
ครับกินบ่สร้างกินเป็นหนี้สี่บ่สร้างสี่ค่อยโคตรตดบ่สร้างตดขี่ออกน้ำกินมะม่ำบ่ค่ำมองทอง นี่นะกินหน่อยบ่ตายกินได้เป็นขาเพิ่นพ่อแม่เพิ่นเว้าให้ยับถือความพ่อแม่เพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ยเอาเอาซ้ำนี่กับพ่อเนาะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณครับพ่อ
เอาพี่น้อง
<laughs>
นี่ล่ะเพิ่นกินบ่เป็นกินเท่าไรมันก็เมากินเหล้า
ครับ
แต่ว่าผมกินเบิดมือผมก็บ่เมาผมบ่ได้มือน้ำค่ำไหนกินมีแต่กินกินนี่มันมันตะคนมันต่างกินนะคนกินขี้เราเขามุ้งหัวพ่อแม่เพิ่นเว้า
ครับ
คือผมนี่มันขี้เราเป็นเงินเป็นคำกินเท่าไรก็แห้งซื้อถือลงเรื่อยเพราะเป็นว่าสิใจใส่เขาเลย
<laughs> ต้องซื้อถือลงเลย
ต้องซื้อถือเพราะว่าเฮาเมาเฮาต้องซื้อถือลงกว่าเก่า
ฟังบ่ผิดตัวนี้ หมื่นเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดพันสามร้อย
หมื่นเจ็ดพันสามร้อย
ครับผม
เอาไปเลี้ยงครับอันนี้เป็นงัวแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่ลูก
นี่ครับแม่ลูกขึ้นทั้งรถเรียบร้อย
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งนะครับลูกเคิร์กพอดี เลี้ยงอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่ผู้ไส้ครับ
โพไส้เฮานะครับผมนี่ แม่ลูกนี่ครับหมื่นเจ็ดพันเป็นงัวไทยเด้อพี่น้องนี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ช่องสุทธิวัฒน์ทุกท่านนะครับผม ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาครับอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันเสาร์ที่สิบสี่ ตุลาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมื้อนี้สำหรับท่านใดที่ตามหา ควายไปเลี้ยงครับหรืออยากหูราคากลางครับมื้อนี้นี่ครับบรรยากาศคึกคักคือเก่าครับ คนซื้อกระไรคนขายกระไรคือกันนะครับผมบรรยากาศเฮา นะครับผม อ้าวฝากคอมเมนต์ที่ชมแนะนำครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ นะครับ TikTok นำเอาขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งราคา ควายนำกันครับพี่น้องไปครับ
เบิ่มอุบล
เบิ่มอุบลเพิ่นว่าเท่าไหร่นะหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พันครับเบิ่มอุบล <laughs> นี่ครับตัวนี้ว่าพ่อ สูงกับประมาณร้อย สิบห้าบวก ถึงร้อยยี่สิบเนี่ยบ่เกินนี่
ประมาณร้อยยี่สิบ
นี่ละประมาณนี้นะครับเดินไหนพูดมักละ นี่ <laughs> ย่างไปพูดมักละ เบิ่มอุบลครับตัวนี้เพิ่นว่า นี่ครับ สูงประมาณเมตรสิบห้า อันนี้ซ้ายเถิกครับ ซ้ายเถิกซ้ายเถิก นี่ครับเป็นยังไงบ้างล่ะ
แม่ลูก
นี่ครับสองหมื่นสี่อยากห้องไว้ซื้อ แต่อ้วนดีนะพ่อเนาะสมบูรณ์ดี
จบหลาย
นี่ครับย่างเท่านาบอกละ นี่ย่าง
ไปโลดด้วย
นี่ครับ สองหมื่น สี่ห้องไว้สูงประมาณเมตรยี่สิบนี่แหละ บอกเกินนี่
จบหลาย
จบหลาย เอาเบอร์โทรว่ามีคือเก่า มาตรฐานดี
เรื่องไทยหนึ่งหนึ่งเป็นบาท
ไว้หน่อย
โกหาง
เช็คเดือนนะพ่อแบบนี้
มันสิเอาปีละล่ะบ่หึงหรอ
ดูสี แม่ลูกบ่
แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกครับ อยากเท่าไหร่พ่อ หกสิบสามแม่ลูก แม่ใหญ่ๆแม่สูงร้อยสามสิบห้าอยู่บ่นี่ สูสี มาถึงก็เกือบเนาะพ่อเนาะร้อยสามสาม นะครับต้นโตเพิ่นใหญ่ยาวดี แม่ลูก
ครับ
อยากหกหมื่นสาม
ครับ
เบื้องหน้าแม่เพิ่นก็ <laughs> ทางบ่สูงมาไหนเนาะประมาณร้อยสามสิบสาม
สามหาสามหาบวกอยู่
แม่นบ่
เขาจะวัดเนี่ยก็จะวัดเนี่ย
เอาสามสามกับสามหานี่ละ ลูกแม่ย่างดี นะครับลูกสาวเพิ่น นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ อันนี้แม่เพิ่นลูกที่ใดละพ่อตัวนี้ ลูกจักเดือนล่ะ
ลูกมันบอก
ครับประมาณจักเดือน
ลูกประมาณ ห่วย
สองเดือนนี่บ่
ประมาณนี้นะเดือน
ประมาณเดือนสองเดือน หน้าตาแม่เพิ่นอยากหกสิบสามอยากอยาก แค่ไหนอีละ
ต่ออะไรจักหน่อยอยู่หรอก
ตัวแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับอันนี้แม่มัน เป็นแต่เลี้ยงอยู่ตัวละเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยแต่แม่มันตัวคือเขาให้เป็นแสนผู้ใดออกลูกมันรูปหลายแต่พวกมันได้ราคาแดน
อืม ไปเราเราก็เลยขายเราขานเลี้ยง <laughs> เป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับแม่ลูกโคมนี่แต่ว่าพอใหญ่เราบ่มีเบอร์โทรไผซื้อก่อนก็ได้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาง่ายๆไผซื้อก่อนก็ได้ก่อนนะครับเป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับแม่มันยาวดี อาจจะบ่สูงเท่าไรก็ถือว่า
อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับ
ยาวดี ครับผมประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ถ้าจะมาวัดแล้ว
ครับอาจจะบ่ทันเขาหรอก เพราะว่าพ่อเราบ่มีเบอร์โทร อ่ามันหมานพ่อขายก่อนรถ
ครับว่าไปหยัง
มันหมานครับ
อันนี้คือ
บ่ได้เลขจักเทื่อค่ะแต่เบิ่งผู้ขาย
ถ้าได้เบิ่งผู้ขายบ่ซื้อจักเดือน
โอ้ย เมื่อนั้น ตอนแรกว่าจะสน
เออจังสิแม่นี่ ยิบปั๊บปั๊บเป็นต้นจังสิแม่น เออจังสิได้อันมาขายอีก
ซื้ออีกแล้วแล้ว
ซื้ออีกซื้ออีก ฟ้าวฟ้าวได้ช่วงนี้สร้างมาขายว่าได้มาดูเด้
นั่นไหมค่ะ
ฟ้าวจักหน่อยเด้อแม่ค่ะมาขายให้ ดนๆมาเทื่อนึง แม่ลูกลูกแม่ห่วยนะครับ มาและบาดนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ ลูกสาวจักเดือนครับนี่
ประมาณหาหกเดือนนี่ครับ
มาหาหกเดือนครับผมเบิ่งหน้าตาเบิ่งเขาเบิ่ง ลูกแม่ย่างดีโคมนี่อยากเท่าไหร่ครับ
หาหมื่นสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่ฟังบ่ผิดครับแม่สูงร้อยสามสิบ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเลยบ่นี่
สามเก้าสี่สิบ
<laughs> นี่ครับ สามเก้าสี่สิบครับขย้อนมันสูงนอกนี่นี่ครับผม โครงสร้างแม่เพิ่นอันนี้ลูกสาว เอาเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาบัดนี้ ครับผม
สบายดี ครับ
<laughs> นี่ครับ
จ้องนี่ว่าป้าแล้วจ้อง
มันจ้องได้ตัวนี้
จ้องล่ม โตกันละฝน
ครับผม แม่ลูกลูกโตแม่ อยากเท่าได้นะครับ
หาสี่ครับ
หาสิบสี่แม่สูงร้อยสี่สิบ นี่ครับลำโตแม่เพิ่น ลูกแยกโตแล้วครับตัวนี้
สองครับ
ลูกสอง เป็นแต่เลี้ยงอีกแล้วนะครับผมสายเลี้ยงเฮาหาหมื่นกว่าบาท ได้แม่ลูกไปเลี้ยงแม่สูงร้อยสี่สิบ นมยาวดีนี่ครับนมงาม อันนี้ลูกสาว กินยาได้หลายกินนมได้หลายอีกละ <laughs> นี่ครับลูกสาวเพิ่น เป็นโคมแม่ลูกเด้อพี่น้องโคมนี่ก็เป็นแต่เลี้ยง พ่วงหางดีถ่ายดี นะครับราคาก็ เหมาะสมราคาก็ได้ นะครับตามต้นโตเพิ่นนะครับพี่น้อง โครงสร้างแม่ดี ไปอัดน้ำเลี้ยงเข้าไปใหม่เนาะ
ครับ
นี่ครับเสริมเข้าไปอีกนะครับ
จอยอยู่
มันจอยจักหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าเอาไปเลี้ยงเอาให้มันอ้วนกว่าเก่า ได้สองตัวได้นี่หาหมื่นสี่นี่ต่อรองเอาอีกจักหน่อย เป็นแต่เหลี่ยงเอาเบอร์โทรไปครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สองเจ็ดศูนย์หก
สองเจ็ดศูนย์หก ตระการพืชผลขุนนมแม่เพิ่น งามดีอยู่ เหมาะ <laughs> เอาโทรมาต่อรองเอาครับพี่น้อง โอเค มือนี้มือแม่ลูกครับแม่ลูกหลายโคมครับวันนี้ โคมนี้เท่าไหร่น้อง
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าลูกตัวผู้ลูกตัวแม่
ลูกวัวครับ
เออคือซองมาอีกจื้อข้วยเพราะไดวะ
ครับ
<laughs> อ้าวลูกตัวเถิกครับแม่ลูกลูกตัวเถิกอยากสามหมื่นเก้า เบิ่งเขาแม่เพิ่นหน้าตาแม่แต่ว่าสูงร้อยสามสิบถึงอยู่บ่นี่ พอถึงก็เกือบถึงแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยหน้าตา หันหาพี่ละหันไปหาแต่พ่อใหญ่เห็นยัง แบบหน้าตาเพิ่น อันนี้แม่สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับผมบ่เกินนี่ แน่นอน ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับลูกตัวเถิก อยากสามสิบเก้าห้องไว้ได้แยกบ่ครับนี่ บ่ได้แยกนะครับแม่เพิ่นล่ำยาวอยู่แต่ว่าเตี่ยจักหน่อยตามราคาเพิ่นก็เลยเตี่ยไปนำ แบบหน้าตา หน้าตาลูกถึงร้อยสามสิบบ่นี่บักล่ะ หมอนี่ถึงสูงประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบนะครับผมบักเถิก นะครับเถิกน้อยนี่ พ่วงหางช่วงท้าย <coughs> อ่าง อ่างดีแต่เตี้ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง นะครับตามราคาเพิ่นเอาอยากสามสิบเก้าห้องไว้ ต่อรองได้คือเก่า
ครับ
ลูกแจ็คโตแล้วครับแบบนี้ หูยบ่ บ่จักคือกัน
จูงให้เพิ่น
<laughs> เออเอามีเบอร์โทรบ่
บ่
บ่มีเบอร์โทร อยู่บ้านไหนครับ
สำโรงครับ
สำโรง
อำเภอตาลสุม
อำเภอตาลสุมอืมเอามันหมานน้องมันหมาน นะครับผมนี่น้องเราอยากสามสิบเก้า เบอร์เบอร์เบอร์โทรบ่มี อยากเศร้าหา อยากสองหมื่นหาสูงร้อยเศร้า เศร้าหาคือกันนี่แหละประมาณนี้ละ เศร้ากลัวๆ อยากสองหมื่นหา ความสูงกับประมาณเมตรเศร้าหานี่แหละบ่เกินนี่ อันนี้ราคาอยาก เอาเพื่อมีผู้อยากเอาเอาไปต่อได้ <laughs> นะครับผมอ้วนดีหรอกนี่ครับราคาครับต่อรองได้อีก นี่ครับเบิ้งสายเถิกนะครับผม เพื่อมีผู้มักเอาไปต่อไปขุนไปเลี้ยงต่อ อยากซื้อๆดอกนี่ครับเป็นราคาห้องไว้นี่ครับหน้าตาเพิ่นเป็นยังไงบ่ละ
หน้าตารอ
กล้วยกับประมาณปีสองปีนี่บ่พ่อ ปีก็กลัวปีไปปลาย ครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งเงาเขา นี่ครับ ต้นโตเอาอยากสองหมื่นห้า ความอยาก ความอยากของพ่อใหญ่ ต่อรองได้ ตัวเดียวนะพ่อเนาะ มีเบอร์โทรบ่ล่ะพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสามห้า
แปดสามห้า
เจ็ดห้าสี่แปด
เจ็ดห้าสี่แปด อำเภอใดพ่อ
อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
ศรีเมืองใหม่ตัวเดียวนะพ่อเนาะ
ตัวเดียวครับ
หามันมันพ่อ นะครับผมนี่สองหมื่นห้าพันบาท บรรยากาศ เข่าแถวแม่เข่าแถวแม่เล็กน้อย มาเข่าแถวก่อน ครับให้เด็กน้อยเตรียมตัวเข่าแถวนะครับป้องปลาเจ๊กเข้ามาแล้ว
วันนี้มีห้าตัวแล้วพี่น้องเด้อ
มือนี้เบาๆห้าตัว
มีกินตลาดกาฬสินธุ์นี่ตัวหนึ่ง
ตัวตัวไหนพ่อ
ตัวนี้หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ตัวนี้ก็หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า
ตัวนี้สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นหกพันห้า
ตัวนั้นหมื่นหกพันห้า อ๋อตัวนั้นหมื่นหนึ่งได้อยู่บ่
ผมโมโหครับ
ต่อก่อน
เอาแล้วผมผมเอาแล้วมือผม
เนี่ยครับของป๋านี่มีห้าตัวลวดมือนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าจินตลาตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
นี่กินตลาดนี่สองหมื่นสอง
ห่วยตัวอยู่กลาง ตัวนี้บ่ สองหมื่น
สองหมื่นสองพันห้า
สองหมื่นสองพันห้าร้อยตัวแม่ตัวเดียว
ตัวแม่ตัวเดียว
นอกนั้นผู้ล้วนครับ ใครถามหานะครับควายสาวหน่อยควายผู้หน่อยนะครับของป๋าเจกสูงตัวละเมตรสิบห้านะบ่เกินนี่ นะครับผมเบอร์โทรไปก่อนป๋า
ครับศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง
ส่งได้ร้อยกิโล
ป๋าเจ๊กเจริญยนต์เนี่ย <laughs> ส่งให้ร้อยโล
ร้อยโลเลยอยู่แต่ว่าราคาราคาส่งต่างหาก
นี่ครับที่เด็ดเลย นะครับโทรมาเอาปรึกษาเบิ่ง
ผมเอาครับ
นี่ครับรุ่นรุ่นครับรุ่นเด็กหน่อยนี่ครับหน้าตาขาแข้งเกือบเรียบ
ถ่ายคนมันเนี่ย
นี่เทิกหน่อยรูปรอ
คนคน
ครับเบิ้งลำโต
ถ่ายไปได้คน
ลำโตดี เบิ้งท้ายให้บานี่ ยืดยาวๆเลยแต่ละเธอแต่ละโต นี่ครับสายเถิก ตัวแม่ตัวเดียวจินตลากาฬสินธุ์ตัวนี้ตัวแม่ จับปุ๊บเงื้องหางปับไปนี่ นั่นเห็นบ่ เชื่องดี <laughs> นี่ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับตัวนี้นี่ครับจินตลากาฬสินธุ์ นอกนี้ตัวเถิกล้วน
นี่บักหกห้าหมื่นหกพันห้า
นี่ครับ แมนครับตัวนี้ตัวแม่ตัวเดียว งามดีอยู่ เป็นตาเลี่ยงนะครับตัวนี้ก็ได้อ้าวเพื่อมีผู้มักสนใจก็โทรมาตามเบอร์แล้วครับพี่น้องนี่ครับสาย เลี่ยงเฮา ราคาเบาๆ
ด่างนั่งเตียงเสียกันไว้น้ำ
เป็นยังไงล่ะ คนมักของแปลกวะ กำลังมักของแปลก
เรื่องตู้พ่อเรื่องดำพ่อมาหายากอยู่ได้
ๆมัก ของ ดำๆ คนกำลังลุ่มแซวอยู่ดิ สาววะ สายเถิก เถิกตู้ เอาควายแปลกๆเอาไป นี่ครับสายเถิกตู้ตู้พร้อม กระทบมูล่ามูเลอพร้อมอยากไล่ไหนละแบบนี้ หมื่น
แปดครับแปด
หมื่นแปด แม่นบ่
นะครับผม
อยากหมื่นแปดครับสายเถิก สายเถิกตู้ หน้าตาเพิ่น นี่ครับเถิกตู้เด้อครับตัวนี้นี่ครับเถิกตู้ตู้ สูงร้อยยี่สิบ นี่ละเถิกตู้ แง่หัวนี่ละ เขาตู้พร้อม หน้าตาเบิ่นไม่นาบางลางไม่นาขึ้น โอ้เอาไปอนุรักษ์ไว้บ่แนวนี้ <laughs> เทิกตู้ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเมียเนี่ยมีครับตัวเมีย
ตัวแม่แม่นี่บ่ แม่สาว
แม่สาว
จักบาทแม่สาว
สองสี่ครับแม่สาว
เนี่ยแม่สาวนี่อยากสองหมื่นสี่ ตัวนี้หมื่นแปด ผุนแม่สาวก็อยู่ผุน บ่ดึงมันออกมาในแม่สาวตัวมันสิได้ขายนี่ <laughs>
ติดเพิ่นเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่น
แม่นบ่ เอาเบิ่งเอานี่หน้าตาแม่สาวอยากสองหมื่นสี่ สูงร้อยยี่สิบเพื่อกัน นี่ครับความสูงเพิ่น แม่สาวเด้อตัวนี้นะครับ เอาเบอร์โทรไปไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
สองเก้าเก้าสามครับ
สองเก้าเก้าสาม
ครับผม
ตะการ
ครับผม
โอ้นี่ล่ะ รูปรอเฮา
เจ้ายักว่า
บรรยากาศคึกคักขนาดเลยวันนี้คุณเต็มลาดฟ้าเลยพี่น้องคน มาเบิ่งมาต่อเอา หลายดี เทิกน้อยรูปรอหมื่นแปดพันห้าร้อย กล้วยกับสิบปี นี่บอกว่าปีกว่า ปีน้อยๆนี่ครับเทิกหน่อยสูงร้อยยี่สิบห้าบ่เกินนี่ครับ หมื่นแปดพันห้าร้อย นี่ครับราคาต่อรองได้อีก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย จับได้บายได้ <laughs> หมื่นแปดพันห้าร้อย นี่ครับเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเพิ่นเทิกหน่อย นี่ละ สายเทิกสายขุน เพื่อมีผู้มักสนใจ แต่มีเบอร์โทรบ่พ่อ เบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
แปดสี่สามหนึ่ง
แปดสี่สามหนึ่งนี่ครับเทิกหน่อย เบิ่งแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวอยู่บ้านอยู่คอกเด้อพี่น้องนี่ครับผม เบิ่งความรอของเขา เออหยอกกันละทางคุณ อ้าว โซนนี้ดีหรือโซนนี้เรียนล่ะ อ้าว แหมหมอนี่คือเรียนนี้เขาเหรอ คือเรียนนี้ไว้เลย หมอนั้นของเงี้ยว่าท่านลงอยู่ <laughs> เทิกหน่อย เทิกหน่อยกับแม่ ส้นกัน ตัวนี้หมื่นสาม นี่ครับตัวนี้หมื่นสาม ไม่น่าขึ้นไหม หมื่นสาม ตัวนี้หมื่นเจ็ดหมื่นหมื่นเอ็ดเนาะ <laughs> หมื่นเจ็ด แม่ล้วนบ่นี่ แม่ลูกผู้ ตัวนี้ตัวแม่ตัวนั้นตัวผู้ นี่ครับ นั่น ข้างผลกับตัวนั้นตัวแม่ให้กัน <laughs> นี่ครับตัวนี้หมื่นเจ็ดตัวแม่ ตัวนั้นหมื่นสามเบื้องหน้าตามันก่อน นี่ครับอ้าวเบื้องย่างอีหลายย่างเออเอาย่างมา นี่ครับแม่สาวน้อย หมื่นสามหมื่นเจ็ดเบอร์โทรว่ามีคือเก่า แม่นอยู่พ่อ ตัวนี้ก็แม่นบ่ ขายไปแล้วตัวนี้บ่ สามหมื่นสามเพื่อมีผู้อยากเนาะ เอออยากผู้ผู้อยากได้ไปเลี้ยง สูงกันร้อย เศร้าหาบวกถึงร้อยสามสิบนี่นะ เทิกใหญ่ๆ เอาเบอร์โทรไว้พ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
สองแปดสี่สี่
สองแปดสี่สี่ นะครับผมแล้วก็นี่ละแกงเล็กหน่อยนำ โทรมายามเมือง กันมีผู้อยากได้เด้อ นะครับพี่น้อง เทิกหน่อยรูปรอ อยาก หมื่นแปดพันห้าร้อย อันนี้เบื้องท้ายก่อนนะครับ หมื่นแปดพันห้าร้อย
งามงาม
นะครับถ่ายดีอยู่
เครื่องดีครับ หน้าตาก็รอ
ควายผูน้อยครับเผื่อมีผู้เอาไปเลี้ยงไปเป็นเครื่องตัดหญ้า ซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่หมื่นกว่าบาท <laughs> ต่อรองได้
ไปซื้ออยู่บ้านตะกี้ไม่ไรเนาะแต่ว่าสอง
หมื่นกว่าบาทครับตัวนี้ นี่ครับหน้าตาเงาเขา ควายจักเดือนแล้วนี่
ห้วยเจ็ดเดือนกว่าครับ
เบื้องเขาเอาเด้อนะครับ นี่ครับเจ็ดเดือนกว่า เอาไปตัดหญ้าเอาไปกินหญ้าอยู่บ้านนะครับใช้เครื่องตัดหญ้าพัง <laughs> เอาแบบนี้ไปตัดหญ้าเอาจังว่าได้ใส่น้ำมันยาก
บ่หลายแต่ว่าก็ลดให้อยู่ได้กับผู้เสียไปเลี้ยง
สิเหลือหมื่นไปปลายหมื่นกว่าๆเนาะ หมื่นห้าได้อยู่บ่คุณว่า
บ่ได้แล้วเพิ่นว่าหมื่นห้าพันหา
บ่ หมื่นห้าพัน
จักเพิ่นใหญ่จักบาทดอก
ห้า เออเอาเผื่อมีผู้มักครับซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ได้ปุ๋ยใส่ต้นไม้พร้อม เอาเบอร์โทรไปครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม ชื่อได้บ่บัดนี้
โอ้ยบ่บ่ได้
<laughs> เอาเลย
เอาเอาเบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
เอาเบอร์ใหม่มาเอา
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
ห้าแปดหกห้า
ห้าแปดหกห้า เอาโอเคครับมันมัน นี่ครับใครอยากได้ครับเครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่ นี่ละถึก
นี่ตัวนี้ผมบ่ได้ห้องขายคือเขาเจ้า
ๆห้าพันซื้อ
อืมหามันซื่อ
พอเอาอยู่พอพอเอาอยู่
ๆจักแล้ว
ให้แล้ว
บ่
เอาให้แล้ว
บ่ซื้อ
หาพันซื้อ
บ่ซื้อย่านมันบ่อยู่ใจเอาเมื่อปล่อยไว้ย่านมันหวนมันหน
อ๋อผู้นี้ผู้ซื้อ
เออผู้ซื้อครับ
หาพันบ่พ่อ
ผมอยากได้หาพัน
เออพ่อเอาอยู่
อืม
<laughs> ผู้ขายดิพ่อเอาอยู่บ่
พอขาย
ผู้ขายพ่อขายอยู่ก็ว่า
ขายพอขาย
ผู้ขายบ่อยากขายอยากหาเท่าไหร่พ่อ
ขายหกพัน
หกพันพอดี โอ้นี่ครับเถิกหน่อยรูปรอ
ถึงหน่อยรูปล้อนี่แหละจังว่าสิเอาไปปล่อยไว้ถ้าเขาต้องการก็สิเอาไปให้เขา
ครับอยากหาพันเออผู้ผู้ซื้ออยากหาพัน
อืม
ผู้ซื้อนี่อยากหาพันผู้ขายอยากหกพันคือว่าแบ่งเครื่องกันโนดจะไงหาสิบห้า แต่ยังไม่ได้อีก
บ่เอามันบ่กินหญ้านะเงิน
เนี่ยไม่ยังมากินอย่าง
เงินบ่กินหญ้า
ข้างในหา
บ่กินยามันกินมาม่าเด้
ข้างในหาสิบพอดี
มันกินแต่มาม่าเด้
นี่ครับเทิกหน่อย
เบิดไปนำเด้บาดนี้
มันกิน
ตัวนี้มันกินยาบ่เบิดเด้บาดนี้เนาะเออ
มันกินมาม่า มาม่าเบิดไปนำได้มาม่าเสียเงินซื้อมันบ่
แม่บ่เพิ่นว่าเงินบ่กินหยังเพิ่นว่า
อ๋อ
กินหญ้ามันบ่กินหญ้า
<laughs> บ่กินยา
เงินมากินยา
มันกินแต่มาม่า
บ่กินหญ้าเลย
มันกินได้มาม่า
เออ บ่กินหญ้า
นี่ครับเอาตากันจักหน่อยเดี๋ยวก็มาต่อเอาอีกจักหน่อย นี่ละ
บ่มาอีกแล้วมีแต่สิมานี่จากเพิ่นเพิ่น
เมื่อนี้จากรวบแล้ว
เมื่อก็บ่ส่งเงินก็ได้
เมื่อเขาส่งเงินกันอะไรสันว่าบาทนี้
บ่ยากเด้
เออ ผู้ขายก็เริ่มก็อยากขายได้บาทนี้
แม่นล่ะก็ ให้เพิ่นอันนี้ซะก่อนบัดซอมีผู้มาให้
หาหมื่นหาเอาเงินไม่ เอาเงินไม่นั่นหาหมื่นหา เงินเก่าหาหมื่นเอาเงินไม่หาหมื่นหา เป็นได้เลี้ยงครับโคมนี่นะครับผม
พวกมันจะเอาอยู่
เพิ่นเอาแล้วที่พอ
มันจะว่าอันที่
ครับผมหาหมื่นหา
ดูก็มีเนาะเอาไม่เอาหา
เอาไม่ แม่ลูก
หาหมื่นหา
ลูกตัวเถิก นะครับผมเพิ่น
เออเราขายหาหมื่น
เพิ่นขายแล้วเพิ่นก็หนีไปแล้วครับเจ้าของใหม่เพิ่น
ของเก่าที่นี่
นะครับ เป็นได้เลี้ยงครับแม่บักใหญ่เลยอุ้ยขาแข็งเทิงอ่างเทิงหนากัน
ก็จะแม่ไงเลย นี่ผู้ซื้อนี่
ลูกลูกเถิกย่างดีตัวนี้ ครับผมนี่อุ้ยโครงสร้างดีพอร้อยสามแปดบวกครับตัวนี้ แต่ว่าขายไปแล้วมากว่าท่านเพิ่น
เออ
นะครับ
หา
ห้าหมื่น
หาหมื่น เพื่อนหาหมื่นหาที่ล่ะ
มาบ่ท่านเพิ่นเด้อครับโคมนี่นะครับขายไปเรียบร้อยห้าหมื่น ลูกเทิกย่างดี
อืม ง่ายครับโอนก็ดี
สูงร้อยสามสิบแปด
โอ้สามสิบแปด
ลูกสองโต เบื้องหน้าตา ขาแข้งเกือบเรียบ นี่ นี่แหละครับโคมนี่แหละ